วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ร่วมด้วยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทอง ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาจังหวัดอ่างทอง โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ธีร์ ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม และให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษาที่ผ่านการประเมิน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินระดับเงิน ระดับทอง ระดับเพชร และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง และปีที่สอง ภายในงานประกอบด้วย พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสถานศึกษา ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง การจัดนิทรรศการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาต้นแบบ ด้านต่อต้านยาเสพติดจำนวน ยี่สิบเก้า แห่ง การแสดงดนตรีของผู้บริหาร คณะครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ที่ร่วมเป็นพลังการต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ผ่านการขับเสภา การร้องเพลงแหล่ ประสานด้วยดนตรีร่วมสมัย
ปัญหา ชุมชน
การแสดงผลงานนักเรียนจากการประกวดคลิปวิดีโอ สื่อสร้างสรรค์ การรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาในจังหวัดอ่างทอง รวม สามสิบห้า ทีม กิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ทุกประการ จากการบูรณาการขับเคลื่อนความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทางการศึกษา พร้อมด้วยสถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดอ่างทอง โดยการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงพลังในการขับเคลื่อนการต่อต้านยาเสพติดทุกรูปแบบ เพื่อป้องกันเด็กและเยาวชนในจังหวัดอ่างทอง ให้รอดพ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนัก และต่อเนื่องของยาเสพติด มุ่งพัฒนาให้เป็นสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกัน พัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ภายใต้แนวคิด การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในเด็กและเยาวชนที่เหมาะสม กับช่วงวัย และเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับเด็ก เสริมสร้างความเข้มแข็ง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาเยาวชนไทย สังคมไทย ให้สู่อนาคตที่ยั่งยืน